ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียก็จะมี บริการนะฮะ เอส เอ็ม เอส นะครับผมสำหรับของ เบอร์ของเป็น True Move H นะครับ ก็ถ้าใครที่มีเงินในซิมเหลือนะครับ หรือว่าอยากจะลุ้นโชคนะครับด้วยวิธีการง่ายๆนะครับก็คือสมัคร เอส เอ็ม เอส ก็คือเขาจะเหมือนเดิมนะฮะจะ จะจะหักเงินนะครับ เรานะครับ วันละสิบสองบาทนะครับก็คือเขาจะหักเงินในใน ในในในซิมของเราเนี่ยวันละสิบสองบาทนะครับแล้ว จะทำให้เรามีสิทธิ์ลุ้นนะครับทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทจำนวนห้ารางวัลนะครับมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทนะครับบัตรเติมเงินสดนะครับ True Money ห้าร้อยบาทจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสิบรางวัลนะครับมูลค่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นตัวนี้เป็นดวงดีลุ้นโชคปังรับโชคทองแสนนะครับกับ True Move H นะครับก็คือพูดง่ายๆคือเราสมัครบริการ True Move อ่าบริการ เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะครับพอเราสมัครกดแล้วเนี่ยเขาจะมี เอส เอ็ม เอส มาส่งมาให้เราทุกวันวันละสี่ข้อความนะครับข้อความละสามบาทสี่ สามสิบสองก็คือเขาจะหักเงินเราวันละสิบสองบาทแน่นอนนะครับพอเราเขาหักหักวันละสิบสองบาทเขาจะส่งข้อความมาให้เรานะครับพอถึงสมัครพอถึงช่วงหนึ่งนะครับถึงวันที่ สามสิบมิถุนายนนะครับ เราถึงวันที่แปดกรกฎาคมเขาจะเขาจะเอาเบอร์ของเราเนี่ยไปจับฉลากว่า ใครที่สอบบริการถึงวันที่แปดกรกฎาคมบ้างเนี่ยเขาก็จะมาจับฉลากพอจับฉลากเสร็จถ้าเกิดว่าเราได้นะครับเขาก็จะแจกโชคให้เราก็ทั้งทองจะเป็นทองหรือว่าบัตรเติมเงินก็แล้วแต่ดวงนะครับก็สามารถที่จะ สมัครเล่นได้นะครับแต่ว่าอันนี้เฮียแนะนำว่าถ้าจะเล่นแล้วเนี่ยจะต้องเล่นถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะจนถึงแล้วก็ถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมคือแปดกรกฎาคมที่จับแต่ประกาศผู้โชคดีวันที่สิบหกเนี่ย ก่อนถึงวันที่สิบหกห้ามยกเลิกถ้าใครยกเลิกก็คือจะจะอาจจะไม่ได้รับรางวัลนะครับเพราะว่าเราต้องสมัคร สมมติเราสองวันนี้เราต้องสมัครบริการอย่างเงี้ยให้เขาหักวันละสิบสองบาทเนี่ยไปถึงวันที่อย่างน้อยวันที่หกสิบหกกรกฎาคมนะครับแต่ถ้าเกิดว่า บางทีเขาประกาศแล้วแบบ เออเราเราได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องสมัครต่อจนกว่าเราจะจนกว่าจะโทรศัพท์มาบอกว่าเออคุณโชคดีนะคุณได้แบบรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับคุณถึงจะแบบเราถึงจะยกเลิก เอส เอ็ม เอส อะไรได้นะครับไม่งั้นก็คือเราจะไม่ได้รางวัลนะครับผมก็ สำหรับคนที่ได้ทองนะครับ มูลค่า หนึ่งแสน บาทเนี่ยจะต้องเสียภาษีหักหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการร่วมสนุกสมมติถ้าใครที่อยากจะลุ้นโชคทองง่ายๆนะฮะก็สมัครกับบริการของ True Move เนี่ยให้เขาต่ำวันสิบสอง บาทนะครับ วิธีทำง่ายๆก็คือว่ากดดอกจันหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดวงดีเอ่อเป็นเหมือนแบบ เอ่อ เอส เอ็ม เอส เนี่ยเขาจะส่งเหมือนพวก เลขเลขดังเลขเด็ดอะไรประมาณนี้ดวงดีรับโชคอย่างเงี้ยมาให้เรานะครับว่าเอ๊ะมันช่วงนี้มีข่าวที่ไหนมีเลขเด็ดตรงไหนเขาจะส่งมาให้ประมาณสี่เบอร์สี่ สี่ สี่หมายเลขอะไรอย่างเงี้ยต่อวันมาให้เราให้เราเลือกซื้อเอ่อหวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเอ่อเบอร์หุ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อหวยเอ่อเป็นลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้นะครับดวงดีๆแบบโชคดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับบริการโชคดีๆดวงดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับกดดอกจันหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เหลี่ยมมาโทรออกนะครับเอ่อ เอส เอ็ม เอส วันละสี่ข้อความข้อความละสามบาทอันนี้แล้วสิทธิ์นี้เฉพาะเครือข่าย True Move H เท่านั้นนะครับใครมีซิมเบอร์ True Move H แล้วมีเงิน มีเงินอยู่ในซิมเหลือๆไม่รู้จะไปทำอะไรก็สมัคร เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับแล้วก็จะส่ง ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นโชคทองนะฮะแล้วก็จะมีเบอร์มาให้หมายเลขให้เราให้ให้เราไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผมครับยังไงก็ ใครที่สนใจนะฮะก็สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าเล่นแล้วจะต้องสมัครไว้นะครับจนถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมเป็นอย่างต่ำนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับส่วนเขาจะโทรศัพท์มาบอกว่าเออคุณได้รางวัลน่ะเออถึงจะถึงจะมายกเลิกอะไรได้นะครับแต่ก่อนจะก่อนรับรางวัลเสร็จแล้วค่อยยกเลิกก็ได้นะครับแต่ถ้ายกเลิกก่อนนี้เขาเกิดมาเช็คตอนหลังว่าคุณยังสมัครอยู่ไหมเราไม่ได้สมัครแล้วอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้สิทธิ์รางวัลนะครับยังไงก็สำหรับคนที่สนใจของ True Move H นะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับสวัสดีครับ